อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็คุยเรื่องเปื่อยใกล้คุกนะครับวันนี้ก็มีมีเคสที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการถือครองที่ดินของชาวต่างชาตินะครับก็อย่างที่เรารู้กันครับว่า โดยพื้นฐานเนี่ยกฎหมายไทยห้ามชาวต่างชาติถือครองที่ดินนะครับแน่นอนว่ามันก็มีวิธีนู่นนี่นั่นแหละครับที่มันพยายามถือครองอ่ะแต่ว่าคำว่าห้ามชาวต่างชาติถือครองที่ดินอ่ะมันระดับไหนอ่าอันนี้มีเคสที่น่าสนใจนะครับเป็นคำพิพากษาฎีกา นะครับก็คือมันมีอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ตัวชาวต่างชาติหลายครั้งเนี่ยก็จะให้หญิงไทยหรือคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาเป็นคนถือแทนหรือใช้นอมินีในการถือซึ่งแล้วก็เหมือนที่รู้กันครับมันก็จะเกิดปัญหาที่เราเห็นเห็นกันอยู่บ่อยๆครับว่าพอสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นก็จะโกง นะครับก็จะโกงหรือทำทำวิธีที่ทำให้ชาวต่างชาตินั้นไม่สามารถครอบครองที่ดินได้นะครับซึ่งพอชาวต่างชาติไปฟ้องอ่ะมันก็จะติดอีกทนายหลายคนที่ยัง เขาเรียกว่าประสบการณ์น้อยนะครับหรือไม่ได้เป็นทนายเฉพาะทางทางสายที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณฟ้องไปก็ไม่ได้นะเพราะคุณถือครองที่ดินไม่ได้นะครับฎีกานี้ชัดเจนครับศาลบอกเลยว่าโอเคกฎหมายอาจจะมีบอกว่าชาวต่างชาติไม่สามารถถือที่ดินได้ตามกฎหมายนะครับโดยกำหนดให้อธิบดีเนี่ยจัดใช้เวลาไม่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อย แปดสิบวันหรือไม่เกินหนึ่งปี ในการให้ชาวต่างชาติเนี้ยปลดปล่อยที่ดินนั้นออกไปก็คือคุณห้ามถือไง คุณก็เอาที่ดินมานะครับ ซึ่ง ซึ่งหมายมันหมายความว่าไงศาลมองว่าจริงๆอ่ะกฎหมายฉบับนี้เฮ้ยไม่ได้ห้ามชาวต่างชาติถือร้อยเปอร์เซ็นต์คือเฮ้ยมึงถือไม่ได้มึงถือไม่ได้เลยไม่ใช่ แต่ ถือว่าถ้าถือปุ๊บ ถ้าถือปุ๊บ ต้องพองถ่ายออกภายในหนึ่งปี อ่า ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าไงครับการที่คนที่ถือที่แทนจะร้อง จะสู้ว่า เฮ้ยคุณมาร้องขอที่ดินคืนไม่ได้เพราะไม่ให้ถือเนี่ยไม่สามารถทำได้ ศาลสามารถตัดสินให้ ตัวคนที่ถือแทนเนี่ย ยกโอนที่ดินกลับคืนสู่เจ้าของที่แท้จริงคือชาวต่างชาติได้แต่เมื่อชาวต่างชาติได้ที่ดินแล้วต้องโอนคืน ต้องโอนไปให้คนอื่นที่เป็นคนไทยภายในหนึ่งปี อ่าเพราะฉะนั้นเคสนี้ถึงน่าสนใจครับว่าจริงๆแล้วคำว่าห้ามชาวต่างชาติถือไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือสามารถถือได้แต่ต้องโอนออกไปภายในหนึ่งปีทันที ไม่ว่าคุณมันเทียบเคียงกับกรณีที่ได้รับที่ดินมาในทางมรดกครับชาวต่างชาติที่มรดกก็คือก็ต้องจัดการออกไป นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าชาวต่างชาติเนี่ยมีสามีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องผู้ถือแทนที่เป็นคนไทยได้ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรเกิดขึ้นซึ่งเป็นกรณีเข้าทางกฎหมายแต่จริงๆกรณีมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกครับก็คือก็แสดงเจตนาแท้จริงว่าเรามีเจตนาถือแทนเราขอคืนมันก็จะเป็นการขอสิทธิ์ในทรัพย์สินคืน นะครับก็เท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นไอ้คดีพวกนี้กรุณาหาทนายเฉพาะทางครับเพราะว่าถ้าทนายที่มันไม่ได้เฉพาะทางมันจะมีโอกาสพลาดแล้วหลุดสูงดีไม่ดีโดนทนายโกงอีกนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่ดินให้ฟังอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ